ครับ
น้ำ
วันนี้พ่อสว่างพ่อสว่างพาลูกหลานมาทำบุญเนาะ
ครับ
แต่พอดีล่ะหันหน้าเข้ากล้องนะพุ่นช่องยูทูบอาจารย์ อันนั้นแอดฝันกับแอดไก่พารวย มามื้อนี้มาพอดีเอาปูนขึ้นมาให้ทำบุญอาจารย์ กับประจำทั้งช่อง ยูทูบ เฮา อยากรวยเข้าไปเด้อพ่อสว่างมื้อคืนเล่าแตกอาจารย์ตีเล่าแตกได้มื้อคืนกายจังเขียนได้บักสองหกอาจารย์
บ่
แตกสองเมืองอะไรตีเวียงจันทน์ กับตี ห่วยหลายหม่องใช่ไหม
มาวันนี้วันนี้ตีเมืองอุดร
ถือว่า เมียงอุดรแตกแล้ว ธรรมดา อ่ะก็ให้ลำลำรวยๆทุกคนเด้อพ่อใหญ่เด้อพระลูกพระหลานมามื้อนี้ให้เกิดโชคเกิดลาภร่ำรวย เป็นเศรษฐีมานี่ฝากฝากถึง เอฟ ซี นะเด้อ อ่าเฉพาะ เอฟ ซี ในช่องขวัญกับช่องไก่ที่ได้ ติดตามหรือว่ารับชมรับฟังอยู่ ในทุกมื้อ อ่าสำหรับ การสมาทานศีลบางเทื่อกับผู้ลางคนก็เฒ่าไปผู้ลางคนก็หนุ่มไปคันหนุ่มไปตั้งเที่ยก็บ่เข้าใจเพราะบ่เคย คันเฒ่าไปก็หลงหลงลืมลืมในการสมาทานศีล สมมุติว่า สมมุติว่าตัวนี้ เป็นขันธ์ห้า มีสิมีดอกไม้หรือว่าพวงมาลัยพวงหนึ่งมีธูปมีมีเทียนหาคู่ แล้วก็มีน้ำแก้วหนึ่งเวลาก่อนนอนหรือตื่นนอน เฮาก็เรียบร้อยเฮาพร้อมสมมุติว่าตัวนี้เป็นขันธ์ห้ามีครบอยู่ เฮาก็ยกขึ้นใส่หัวเลยเฮาก็ว่า เริ่มต้นด้วยการว่า อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะถ้าภาษาไทยเป็นอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะชยามิปูเชมิก็ได้ถ้าคนเดียวสองคนก็แล้วแต่เขาสิว่า อิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะถ้าผู้เดียวถ้าเฮาสิว่ามะว่ามิมันก็บ่ผิดดอกผิดแต่ว่าเป็นแค่ว่าปรมาจารย์นักปราชญ์บัณฑิตนะว่าผู้เดียวคือเอกพจน์ สองคนขึ้นไปเรียกว่าหูพจน์ อืมก็ว่าอิมินาสกาเรนะอืม พุทธังปูเชมิก็ได้ภาษาไทยอิมินาสกาเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสกาเรนะสังฆังปูเชมิอนุภาการกันภาษาอีสานเฮาก็ว่าอิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิ อันนี้คนเดียวถ้าสองคนก็ลงมา อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะจังก็ได้บัดนี้ก็จังต่อไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิอันนี้กราบลง กราบลงนางบาตอนสองสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบลง วันที่สามสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิแล้วก็เอา เพราะว่าเดี๋ยวแล้วก็เอา ถาด ถาดขันหาเฮาว่างไว้หน้าหิ้งพระก็ได้หน้าหัวนอนก็ได้แต่พนมมือไว้ก็ว่าต่อ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ต้องว่าตัสสะเด้ลงทัสสะ นะโมสามจบเฮาตั้งว่าไปเลยพุทธังสรณังคัจฉามิหันใจก่อนบัดว่าต่อธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปินี่หันใจก่อนหม่อง ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิเอาต่อศีลเด้อบัดนี้ ปานาติปาตาเวรมณีหยุดหันใจนี้ นี่ข้อแรกปานาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแล้วเฮาก็ก้มลงจะน้อย ก้มลงปุ๊บก้มหัวลงจะน้อยเฮาก็ว่า สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะหยุดหันใจนี่ สุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเฮาก็ว่าไป ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมเคยทำงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด ด้วยอานิสงส์การกล่าวสมาทานศีลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ข้าพเจ้าขอแผ่บุญบารมีให้แก่บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าทั้งหลายญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายและผู้ที่ร่วมทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีกับข้าพเจ้าทั้งหลายจากอดีตถึงปัจจุบันนี้ ตลอดทั้งพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำเจ้าเหวเจ้าดินเจ้าน้ำเจ้าลมเจ้าไฟ พระผู้ค้ำน้ำให้กินผู้ค้ำดินคือแม่ธรณีจงได้รับในเจตนาบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้เมื่อได้รับแล้วถ้าท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงถ้าท่านถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปขอท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าอโหสิกรรมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อจะได้ไม่มีเวรไม่มีภัยซึ่งกันและกันอีกต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติสุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์อายุมั่นขวัญยืน เงินไหลนองทองไหลมาศรัทธาไหลตามร้ายให้กลายเป็นดีดีขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปและเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีณบัดนี้เป็นต้นไปจวบจนอนาคตเบื้องหน้าจะมาถึงด้วยเทอญ พุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพุทธบริสุทธิ์ธรรมะบริสุทธิ์สังฆบริสุทธิ์นะบังโมบังสังบังโอมอิทธิฤทธิ์บัง และขอให้ข้าพเจ้าและท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขกายสุขใจบังเกิดมรรคบังเกิดผลรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะวิเศษขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาเจ้าทุกๆองค์ที่ท่านตรัสไว้เดียวแปดหมื่นสี่นายจงเข้าสู่กระแสพระนิพพานณบัดนี้เป็นต้นไปจวบจนอนาคตเบื้องหน้าจะมาถึงด้วยเทอญนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุ พุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพุทธบริสุทธิ์ธรรมะบริสุทธิ์สังฆบริสุทธิ์นะบังโมบังสังบังโอมอิทธิฤทธิ์บัง บัดนี้การหมายทานของข้าพเจ้าในครั้งนี้จงเป็นไปตามเจตนาของข้าพเจ้าณบัดนี้และข้าพเจ้าในการเมื่อข้าพเจ้าหมายทานเป็นที่เสร็จเรียบร้อยข้าพเจ้าขอเบิกทรัพย์ที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญกับสมณสงฆ์ผู้ทรงศีลกับหลวงปู่พุทธเจ้าก็ดีจากพระอริยเจ้าก็ดี เพื่อเข้าสู่กายหยาบกายละเอียดของข้าพเจ้าณบัดนี้ก็ข้าเทินอาจิลังวัตยังกายโยภัทวิงเอติเสสติจุโดเปติวิญญาโนนิรัตถังวะกลิงคลังอิมังบังสกุลังอธิฐามิอิทังโนยาติยังโหตุสุจิตายาตโยสาธุพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดสาธุสาธุการกล่าวสมาทานศีลของข้าพเจ้าได้เสร็จสิ้นเป็นร้อยโจขอจงสิ่งทั้งหลายที่ข้าพเจ้าต้องการตามเจตนาข้าพเจ้าในครั้งนี้จงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้กับญาติของข้าข้าพเจ้าณบัดนี้ก็ข้าเทินสาธุสาธุสาธุ อันนี้เป็นการกล่าวคำสมาทานศีลนี่ อ่าคือว่าครบชุดครบเซตมันมันจะบังเกิดเร็วนะมันจะบังเกิดเร็วในส่วนนั้น ซึ่งก็ไปเกะเอาเนาะฝากทาง เอฟ ซี ไว้แต่ว่าจังที่ได้ตัวมือซื้อมือเวลาใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีครบวงจรนะเขาก็แกะออกมาทายออกมาผู้ใดอยากได้เร็วก็ให้ฝากให้ทางช่องมันเฮ็ดให้ เออแกะออกมาให้กับที่หลอกมากับซอยกันค่าส่งค่าหยังกับซอยกันเอาตามน้ำบุญน้ำกันเขาก็เว้าเอา เวลาเขาก็เปิดหนังสือว่าเลยสวดสวดสวดไปพวกคนบ่เข้าใจคนลงคนก็บ่เข้าวัดสินะ มันก็เลยไปคนละทาง <laughs> เอออันนี้ฝาก เอฟ ซี ไปเด้อแล้วก็ผู้ใดเฮ็ดหลายได้ไว้ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้ บัดนี้วิธีการหลังจากสมาทานศีลแล้วเฮาเฮ็ดจังได๋บ่นี่จากการสมาทานศีลแล้วบัดนี้เฮานั่งเวลานั่งอันนั่งพับเพียบบ่ได้เฮาก็นั่งตามสะดวกนะเก้าอี้ทั้งโต๊ะก็แล้วแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เราสินั่งได้เฮาก็ตั้งเจตนาตั้งนะโมสามจบในการภาวนาอานิสงส์จากจากศีลเลยจากศีลไปที่ยิ่งใหญ่กว่าศีลคือการภาวนานี่การภาวนา <coughs> เพื่อให้อย่างการภาวนาเพื่อให้จิตของเราทำงานอยู่ในปัจจุบันนี้ เพื่อให้รับรู้เหตุการณ์ในปัจจุบันถ้ารับรู้เหตุการณ์ที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตก็วุ่นวายกังวลทุกข์ใจ ถ้า จิตทำงานจากอดีตคิดย้อนอดีตไปเรื่องดีบ่ดีเฮ็ดให้เราทุกข์ใจกังวลใจพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่สอนเพิ่นสอนทำทำปัจจุบันให้ดีที่สุดวิธีการภาวนาการภาวนาบ่เป็นพนมมือขึ้น ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอกาสะโอกาสะข้าแด่บารมีธรรมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาเจ้าทุกๆพระองค์ที่ท่าน ข้าแด่บารมีธรรมแด่ปู่ศักดิ์สิทธิ์คือพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาเจ้าทุกองค์ที่ท่านตรัสไว้แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ข้าแด่บารมีธรรมแด่อริยเจ้าอริยสงฆ์สมณสงฆ์ผู้ทรงศีลตลอดตลอดทั้งพระอรหันต์องค์ที่เป็นเนื้อนาบุญของโลก ข้าแด่บารมีธรรมพระพุทธเจ้าทุกองค์บัดนี้ข้าพเจ้าขอตั้งสัจจะอธิษฐานในการเจริญภาวนาครั้งนี้ขอจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าความยากจนอย่าได้มีความขัดสนอย่าให้มีขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติเงินและนองทองไหลมาศรัทธาได้ตามไล่ให้กลายเป็นดีดียิ่งเป็นดีขอให้ดียิ่งขึ้นไปและเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพุทธังสัจจะธัมมังสัจจะสังฆังสัจจะโลกัสสมิงปฏิทาโหติปานินันติ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะชาลีตินะมะพะทะเกิดแก่เจ็บตายอนิจจังทุกขังอนัตตาสาธุพุทโธศีลสมาธิปัญญา สาธุพุทโธ กายเวทนาจิตธรรมสาธุพุทโธทุกสมุทัยนิโรธมรรคสาธุพุทโธนิพพานะปัจจโยโหตุนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุพุทโธข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันทั้งคนเคยร่วมเคยทำงานการทั้งหลายขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทางเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินสาธุพุทโธขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจบังเกิดมรรคบังเกิดผลรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมวิเศษขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาเจ้าทุกองค์ที่ท่านตรัสไว้ได้แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์และเข้าสู่กระแสพระนิพพานณบัดนี้ก็ข้าเทินสาธุสาธุสาธุ เกิดดับไม่เที่ยงปล่อยวางอนิจจังทุกขังอนัตตาสาธุพุทโธเกิดดับไม่เที่ยงปล่อยวางอนิจจังทุกขังอนัตตาสาธุธัมโมเกิดดับไม่เที่ยงปล่อยวางอนิจจังทุกขังอนัตตาสาธุสังโฆ แล้วเขาก็ค่อยๆหลับตาลงกำหนดที่ลมหายใจหายใจเข้าข้าพเจ้าจะตั้งสัจจะในการภาวนาในครั้งนี้เพื่อทดแทนคุณบิดาเพื่อทดแทนคุณมารดาให้ผู้ให้กำเนิดแก่ข้าพเจ้าหาคุณหาค่าเทียบค่าประมาณนั้นได้ในครั้งนี้โดยข้าพเจ้าจะนั่งนับลมหายใจเข้าห้าสิบครั้งเพื่อทดแทนคุณบิดาหายใจออกห้าสิบครั้งเพื่อทดแทนคุณมารดาณบัดนี้เป็นต้นไป ขออานิสงส์ทั้งหลายจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าณบัดนี้ก็ข้าเถิดเขาก็นั่งนับหายใจเข้าวืดกำหนดที่ที่ลมกำหนดรู้ที่ลมหายใจที่ปลายจมูกเขาก็นับหนึ่งหายใจออกสิ้นสุดกองลมสิ้นสุดที่ปลายจมูกให้นับสองจนว่าครบหนึ่งร้อยเราก็ค่อยมืนตาขึ้นแล้วค่อยกรวดน้ำแผ่เมตตาตามเฮาที่เว้าได้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่อันนี้ฝากให้ทั้ง เอฟ ซี เด้อนี่เด้อ เอาไปเบิ่งเอาพิจารณาเอาอันใดว่าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะฝากไว้ก็ให้ได้รวยทุกคนรับรองบ่บ่ผิดหวังเอามือละหน่อยซ้ำนี้ก่อนเอาหลายๆบ่ได้มันสิของสิค้ามัน